โอ้ย หลังนี้คือบ่เนาะ เฟบเฟบเฟบ โอ้โหย โอ้ย นี่ ปูจูเลยครับ สองแต้ม โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่านะครับ หากินแบบบ้านๆ หนุ่มอีสาน 50% ทิดชื่นพาเลาะ มื้อนี้เลาะมานี่ครับผม นี่ มาหาดักกบนะครับ มื้อนี้เอาลอบมาแปดหลัง ลอบน้อย ลอบน้อยมาแปดหลังนะครับ มื้อนี้สิมาลองเบิ่งนะครับ หม่องนี้ก็หม่องเคยมาซ่อนฮวกกบแต่ก่อน มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาลองเบิ่งครับผมนี่ เหยื่อก็คือลูกปลาเข็งน้อยนะครับ มาใส่นี่ละ มาลองเบิ่งเนาะครับ มาลองมาลุ้นเบิ่ง ออกรอบแรกครับ รอบแรก เบิ่งสิคือบ่คือจังใดก็มาลุ้นเบิ่งนำกัน มื้ออื่นเช้านะครับ มื้อนี้มาขอโตมาใส่ก่อนนะ ไป ออกไปใส่นำกันครับผม นะครับ ใส่แล้วหลังแรก ประมาณนี้นะครับผม นี่มันเจือจาง น้ำก็ไปเจือลูกเหยื่อทางใน ส่วนทางนี้เขาก็เฮ็ดเป็นลานนะครับ เพื่อให้กบขึ้นมานั่ง เป็นลานเพื่อให้กบขึ้นมานั่ง ให้เพิ่นได้แนมเห็น แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ไม้เสียบ เสียบดักไว้เลย กันล้ม ปุ๊บ วันนี้ก็หาหญ้ามาปลูก ไป หาเด็ดหญ้ามาปลูกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ก็ได้หญ้ามาแล้วครับ เอาหญ้ามาปลูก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 ไว้ ปลูกไว้ กันนกกระเจ้ามาเห็น นี่เห็นอัน เห็นลูกปลานะครับเนี่ย ปุ๊บ ปั๊บ นี่ทางเพิ่นเข้า เรียบร้อยครับผม หลังแรก เรียบร้อย ไป ไปพู้นอีกครับ ใส่ห่างๆ กันไว้ พู้นไปทางหม่องควายเพิ่นอยู่พู้นนะครับ ไป ไปใส่ต่อครับผม เรียบร้อยแล้วหลังแรก หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมาจบอยู่ป่าอ้อย <laughs> นะครับ ใส่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มาจบอยู่ป่าอ้อย แปดหลัง ไป กลับบ้านครับผม เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเช้ามาลุยต่อ มายามนะครับ โอ้ ผักกะโตว่า ผักกะโตว่าหรือว่าผักหบเห็บ เต็มเลย ไป กลับบ้านกันครับ มื้ออื่นเช้าค่อยมาดูกัน ว่าจะหมานหรือไม่ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหมู่เพิ่นกู้เบ็ดไปซะแล้วอยู่พุ้น กู้เบ็ดเด้นะ <laughs> สองคน โอ้ พากันใส่เบ็ดกำลังกู้อยู่ มา ลงไปยามเบิ่งหลังแรกกันครับผม เริ่มแรก หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายที่ใส่ แต่ว่าตอนมายามเป็นหลังแรกนะครับ อยู่ข้างป่าอ้อย มาลุ้นเบิ่งนำกันครับผม อู้ย จังใดเนาะ แฟบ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  มีหยังบ่เนาะ มีหยังบ่เนาะ มันมิดอิงติงแท้เนาะ โอ้ย บ่มีหยังครับผม มีแต่ปลาอยู่คือเก่า ไป ยามหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังที่สองกันครับ สิคือบ่คือ หลังที่สอง อันนี้ใส่ไว้ในป่าอ้อย โอ้ย เงียบกริบอีกแล้วมั้ง แม่นอีหลี โอ้โห ได้ตัวหนึ่งครับผม โอ้ นี่ อุ้ย อุ้ย ยังใหญ่ พู้น อ่ะ ได้ตัวหนึ่งครับผม จ้ะ เก็บขึ้นไปบัดนี้ โอ้ ได้ตัวหนึ่งเยอะ อ่ะ เก็บกันครับ หลังที่สามครับ หลังที่สาม เอาไปแล้วหนึ่งแต้ม หลังที่สามกันเนาะครับเนาะ ว่าสิคือบ่หลังที่สาม อันนี้ใส่ป่าอ้อยนะครับผม โอ้ อันนี้บ่คือ นี่ปลา ลูกปลายังเต็มอยู่คือเก่า เก็บเอา เก็บเอาลูกปลานะครับผม ไป ยามไปเรื่อยครับ เหลือห้าครับผม ยามหลังต่อไปครับผม โอ้ย ยามมาสามหลังได้แต้มเดียว เบิ่งหลังต่อไป โอ้ คือบ่เนาะหลังนี้ก็ได้ ปึ๊บ ปึ้ม ปึ๊บ โอ้ย ยังเหลือแต่ลูกปลาคือเก่า หลังนี้บ่ถืกอีกคือเก่าครับผม มีแต่ลูกปลา เก็บลูกปลาไว้ ไป ไปพู้นบัดนี้ เหลือสี่ อุ้ย ยามต่อไปครับ สองหลังนี่ใส่อยู่คนละฟากกันนะ อุ้ย หลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่ง อ่ะ ยามเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ ยามดูหลังนี้ก่อน โอ้ เป็นตาเงียบแท้บุ โอ้โหย มาอีกแล้วครับ แต้มหนึ่ง นี่ นี่เป็นไง เรียบร้อย แต้มที่สองครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับผม เก็บก่อน ยามหลังต่อไปครับผม อึ๊บ ที่หก โอ้ย หลังนี้คือบ่เนาะ เฟบเฟบเฟบ โอ้โหย โอ้ย นี่ ปูจูเลยครับ สองแต้ม โอ้ย สองแต้มใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้ย ไป รอบหลังหน่อยๆ สองตัวบักใหญ่เลย เก็บก่อนครับ เบิ่งหลังถัดไปครับผม หลังนี้ใส่อยู่ข้างๆ หนองเนาะครับผม เป็นจังไดเนาะ หลังข้างๆ หนอง โอ้ย ลูกปลา ยังลูกปลาคือเก่า หลังนี้บ่หมาน เก็บลูกปลาครับ ไว้ถ้าใส่อีกมื้อแลง ไป เหลืออีกหลังสุดท้ายไปลุ้นกันครับ หลังสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายใส่อยู่ท่งนา ใส่ในป่าข้าว มาลุ้นนำกันเบิ่งหลังสุดท้าย สิคือบ่คือจังใดก็ได้ ใส่ละ ใส่หม่องใดล่ะ โอ้ นี่ใส่ไว้นี่นะครับ ไป ลงไปลุ้นนำกันครับ แป๊บ โอ้ย มีแต่ลูกปลากับกะปู โอ้ย ลูกปลากับกะปู กะปูน้อยสามสี่ตัว บ่คือ ไป เก็บครับผม เก็บ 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 ไปลุ้นผลงานกัน อึ๊บ ไป เก็บแล้ว โอ้ย กะปูก็ไปกัดปลาน้อยหมด ไป กลับกันครับ สรุปผลเช้านี้นะครับผม ได้กบนี่ กบหนึ่ง สอง สาม สี่แต้มนะครับ ได้กบสี่แต้ม ใหญ่ๆ เลยครับผม มีแต่รุ่นบักขนาดเลย สี่แต้มใหญ่ๆ ครับผม บ่ฟ้าวครับผม ไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่คือเก่านะครับ ช่องทิดชื่นพาเลาะนะครับ หากินแบบบ้านๆ เฮานะครับผม ทุกฤดูกาลนะครับ ออกหากินแบบนี้แหละครับผม สวยหรูครับ มื้อนี้สี่แต้มครับผม อยู่ในนี่แต้มหนึ่ง ไป คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ